สวัสดี เราชื่อ Rabbitice Baby Wipe ทิชชู่เปียกอเนกประสงค์ ทำความสะอาดล้ำลึกด้วยเทคโนโลยีภาพ 3D ขจัดสิ่งสกปรกได้มากกว่า และผ้ายังขนาดใหญ่พิเศษ อ่อนโยนนุ่มนวลต่อผิวบอบบางด้วยนะ ที่สำคัญไม่มีแอลกอฮอล์และพาราเบน เพราะทำจากน้ำบริสุทธิ์ปราศจากการแพ้ และยังผ่านการทดสอบเรื่องความระคายเคืองจากสถาบันผิวหนังระดับโลกอีกด้วย ผ้าเนื้อนุ่มดีจริงๆไม่แพ้ด้วย Rabbitice Baby Wipe ทิชชู่เปียกสำหรับคุณ